ครับสวัสดีครับ พ้อกับผมคือเก่าครับบอมครับ ช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวกับวันว่างๆครับผม มื้อนี้ก็จะมาเปิดของฟรีครับของฟรีพี่โคให้แจกเปิดฟรี <laughs> แจกฟรีแจก โอ้แจกแบบนี้สิแจกที่ยังเนาะ เสียความรู้สึกเลย <laughs> โอ้น่าน่าจะการันตีเนี่ย คลิปแรกครับสองพันยี่สิบสี่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ก็สิประมาณนี้ครับ ไอ ดี บอกบา เดี๋ยวสิลอง จะลองเปิดฟรีเบิ่งจะซุ่มเบิ่งอยู่ดอก จะซุ่มเบิ่งจัก เก้าร้อยจักสองเทื่ออยู่ เทื่อได้จักโต ก็บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ <laughs> เดี๋ยวสิลองซุ่มเบิ่งครับ แต่ว่าฟรีสองอันสองเทื่อนี่ผมว่าคือสิบ่ได้บ่ได้ดอกคือ คือจะมาให้ ให้ลุ้นเฮ็ดหยังบุนี่ ดี ผู้ผู้ใดเปิดได้แน่ครับ ผมว่ายากอยู่เดะผมว่าสองเทื่อนี่ร้อยห้าสิบโต ร้อยห้าสิบโตสองเทื่อนี่โอ้คือสิฟลุกแรง <laughs> สั่วสิได้ เปิดก็ได้เปิด โอ้ยร้อยห้าสิบโต จักห้าสิบโตนี่ผมว่าพอดีกำลังก็ได้นะน่าจะได้จักให้มาจักห้าสิบโตนี่มาเปิด อยากได้ก็อยากได้อยู่ครับโยฮันคัพนี่ล่ะ โยฮันไคไคหรือคัพบุผมก็บ่ฮู้ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับแถวแรกครับผม ใส่สูตรจักหน่อยก่อนหนึ่ง สอง สาม หนึ่งไป บึมบั่มบ่ มิด โอ้ยมิดอิ่มซิม <laughs> โอ้เมื่อยดิเหลือใจดิ แจกฟรีบางเทื่อก็สิให้ จักตัวเนี่ยก็บ่ แต่สายฟรียังสายฟรีนี่ตายเด้เนาะแนบนี่เนาะ ให้มาแต่ละตัว ฟรีเที่ยวสุดท้ายครับผม ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย หาสูตรนะครับเทื่อมีสูตรมีสีด ถ้าบ่ได้นี่ผมก็ลองจะใส่มันจักเก้าร้อยครับจักสองเทื่อ ได้โยนขับอยู่นะ แต่ว่าสามตัวนี่ได้ตัวได้เก่าแล้วครับถ้ามันได้เนาะ บ่ได้ว่าดอก ขอจักตัวหนึ่งก่อน ขอจักหนึ่งตัว เที่ยวสุดท้ายครับผม สุดท้าย อืม สูตร สูตรหลาย <laughs> สูตรหลายแฮง แคนเซิลจักสาม แคนเซิลจักสาม เสียสามวีไปเลย แตก อือ ผู้ โอ้ ผู้น้อย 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 ก็สิเปิด โอ้ เสียดายทองเด้ ก็เปิด เปิดรถครับ เปิดจักสองเทื่อ เทื่อสองเทื่อเบิ่ง เทื่อมันได้ ได้จักตัวหนึ่งก็สิพอละคือครับ ให้มันได้จักตัวก่อน เก้าร้อยจักเทื่อครับ ขอสักหนึ่งตัว ขอสักหนึ่งตัว อืม ได้เด้อ ได้เด้อ อย่าเสียทองถิ่มเด้อ สี่พันแปด สี่พันแปด มันสิโยนลงสางซะบ่ <laughs> มันสิประวัติศาสตร์ซ้ำรอยบ่ สี่พันแปด โยนลงสางนะผมว่านี่ สิว่าได้แต่ไฮไลท์อีกเด้อเนาะ เอาให้ได้จักตัวหนึ่งก่อนครับ มาบ่ เก้าร้อยแรก ไป บึ้มบั้ม บึ้มบั้มบ่ อื้อ มาแล้ว มาแล้ว แสงสีส้มนี่มานะครับ บ่มีผุ คือบ่มีผุวะ บ่ไฮไลท์บ่แนวนี้ บ่สีส้มอยู่ครับ ผู้ใดน้อบาดนี้ ยังบ่รู้จักชื่อเด้ เฮ็ดปึกอยู่ ของหยังของไอ้ ของมาดริดบ่ มาดริด โอ้ ตัวนี้น่าจะตัน ตันประมาณร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งมั้งครับ โอ้ ได้สองตัวครับ ไฮไลท์ตัวหนึ่ง ตำนานตัวหนึ่ง พอดีบ่เนาะ พอหรือไปต่อ <laughs> เดี๋ยวจะเที่ยวก็ได้ครับ จักเทื่ออีกจักเทื่อ ขออีกจักเทื่อหนึ่ง มันเหลืออยู่ประมาณสามพัน มันสิขาวจนพูนบ่ ย้านอยู่เด้ <laughs> ย้านอยู่ ย้านบ่ได้ ใส่ทองนี่โอ้ย มือสั่นนี่ครับ เสียดาย ถ้ามันบ่ออกมาบ่ได้มานี่สั่นโลด ไปครับ ลองอีกจักเทื่อมึงครับ ไป จักตัวบ่ ยักตัวบ่ โอ้ย เฮ้ย ขาวจุนพูนเลย หมดไปอีกเก้าร้อย โอ้ พันหกเลย พันแปด พันแปดร้อยทองแล้ว เอายังติดมาอีกตัวนี้ยังติด